สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีร่วมกับการฟุตบอลแบบนี้นะครับ วันนี้เจอกันในคลิปก่อนเกมนะครับผมเมื่อวานเนี่ยโอ้โหกว่าจะทำอะไรเสร็จเนาะกลับมาก็ดึกแล้วนะครับผมก็เลยไม่ทันได้ไลฟ์เนาะก็เลยมาเป็นคลิปก่อนเกมแบบนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้นะเชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับผมเวลาตีสองนะลงเล่นนัดที่สามในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับผมบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะคาดเดา line up คาดเดาสกอร์นะครับผมมีกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะไป แน่นอนไปเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของ Enzo Maresca ก่อนแล้วกันนะครับผมเมื่อวานที่มี press conference ไปนะในเกมที่จะเจอกับ Ajax นะครับผมในคืนวันนี้นะนักข่าวเนี่ยถามมาก่อนเลยนะครับผมบอกว่าอ้าวจอเรลฮาโต้เป็นยังไงนะทำผลงานกับเชลซีนะแล้วก็คิดว่าเขาจะได้เล่นเป็นฟูลแบ็กหรือว่าเซนเตอร์แบ็กกันแน่นะมาเลสกาเนี่ยบอกว่า ใช่เราเนี่ยมีความสุขกับฮาโต้มากๆนะตั้งแต่เขาย้ายมาเขาเนี่ยพยายามปรับปรุงตัวนะครับผมพยายามปรับตัวให้เข้ากับการแข่งขันที่ต่างออกไปในฟุตบอลอังกฤษแต่มีความสุขกับเรามากจริงๆนะครับผมในสองสัปดาห์แรกเนี่ยเขาเนี่ยยังเจอเรื่องของความยากลำบากในแง่ของสภาพร่างกายและความเข้มข้นของเกมแต่ตอนนี้เขาดีขึ้นเรื่อยๆและผมเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งนะไม่ว่าจะเป็นทั้งฟูลแบ็กแล้วก็เซนเตอร์แบ็กเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีมากเขาสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ฟูลแบ็กก็ได้และยังสามารถขยับขึ้นไปมีส่วนร่วมในแดนกลางหรือจังหวะเกมรุกได้ด้วยผมคิดว่าเขาเนี่ยเล่นได้หลากหลายเลยนะ อ่ะนักข่าวถามนะว่าอะไรคือจุดเด่นของ Ajax นะครับผมที่ลงเจอในวันนี้นะมาเลสกาบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่พยายามเล่นฟุตบอลอยู่เสมอนะเป็น ดี เอ็น เอ ของสโมสรเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเกมที่ยากแน่นอน นักข่าวถามไปอีกนะบอกว่ามาร์กิลล่ะเอามาร์กิลเนี่ยมีโอกาสจะเลื่อนตัวจริงไหมนะมาเลสกาบอกว่าใช่เราเนี่ยมีเขานะแล้วเรายังมีไทริกจอร์ดอีกคนนึงที่สามารถเล่นตำแหน่งเบอร์เก้ามาก่อนและเราและเขาเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะเขาเนี่ยเคยเล่นกับทั้งเบนฟิก้าในอดีตนะและเราเนี่ยมีหลายทางเลือกนะครับผมเราจะซ้อมอีกหนึ่งครั้งนะในช่วงบ่ายวันนี้แล้วค่อยตัดสินใจว่าใครจะเป็นกองหน้านะ การเรียกตัวกิลกลับมาเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหมนะมาเลสกาบอกว่าเรามีความเชื่อมั่นในตัวกิลอยู่แล้วนะปีที่แล้วเนี่ยเราก็เชื่อใจเขานะเขาได้เล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็เราเนี่ยให้โอกาสเขาในเล่นพรีเมียร์ลีกบ้างนะเราเนี่ยมั่นใจว่าฝั่งของมาร์กิลเนี่ยจะอยู่กับเรามาตลอดเลยและตอนนี้เนี่ยเขากลับมาอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งและเขาเนี่ยจะได้ลงเล่นแน่นอนนะ เอนโซ เฟอร์นันเดสเป็นยังไงบ้างนะนักข่าวถามนะมาเลกาบอกว่าเอนโซเนี่ยลงซ้อมเมื่อวานแล้วนะแล้วเราจะมีการซ้อมอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายเมื่อวานนะแล้วก็ค่อยตัดสินใจในวันพรุ่งนี้อีกทีแต่เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้มันไม่ใช่อาการที่ต้องกังวลอะไรเป็นเพียงแค่เราต้องการดูแลเขาเท่านั้นนะ กับเลียมดีแลบล่ะเป็นยังไงบ้างนะมาเลสกาเนี่ยบอกว่าโอ้ยน้องเลียมเหรอใกล้กลับมาแล้วนะใกล้มากๆเลยที่กลับมานะเขายังไม่ได้ซ้อมกับทีมแต่หวังว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะสามารถกลับมาซ้อมได้นะ นักข่าวถามว่ากับใบแดงเนี่ยที่เจอหลายครั้งเลยเนี่ยมันยากไหมในการหาสมดุลที่ถูกต้องทั้งจากฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งนักเตะมาเรสกาบอกว่ามันยากมากนะโดยเฉพาะเมื่ออาการบาดเจ็บหลายครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนเกม หนึ่งถึงสอง วันซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราวางแผนเกมไว้แล้วนะแล้วมันคือสิ่งที่เราเนี่ยพยายามปรับปรุงและก็เรียนรู้สำหรับนักเตะเนี่ยเองก็ไม่ง่ายนะเพราะบางครั้งเนี่ยคุณวางแผนให้บางคนได้เล่นแต่ก็ต้องเปลี่ยนกระทันหันเพราะว่ามีคนเจ็บนะมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดตั้งแต่เริ่มต้น ตอนนี้ทีมเนี่ยมีปัญหาเรื่องวินัยหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อดูเหมือนว่าทุกเกมเนี่ยจะโดนแบนหมดเลยมีคนโดนแบนตลอดมาเรสกาบอกว่าแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้นนะผมคิดว่าใบแดงบางใบเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างใบล่าสุดนะครับผมคิดว่ามันเลี่ยงได้แน่นอนนะเพราะตอนนั้นเนี่ยเรานำไปแล้ว สามศูนย์ แล้วเกมก็จบไปแล้วอีกด้านนึงเนี่ยนักเตะก็ไม่อยากจะปล่อยง่ายๆนะพวกเขาเนี่ยยังอยากจะเล่นอย่างดุดันแต่เมื่อคุณได้ใบแดง ห้าถึงหก ใบเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่ามีบางอย่างต้องปรับปรุงซึ่งเราเนี่ยกำลังปรับปรุงเรื่องนั้นแน่นอน คุณคิดว่ามันเป็นผลจากการที่ทีมอายุยังน้อยและขาดประสบการณ์ไหมนะและต้องเพิ่มบทบาทให้หนักขึ้นเพิ่มบทลงโทษให้หนักขึ้นหรือเปล่าในการที่จุดปัญหานี้มาเรสกาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่ชอบลงโทษนักเตะนะมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องผมเนี่ยชอบช่วยให้พวกเขาเข้าใจและทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าใบแดงของโชอาเปโดเบนฟิก้าเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมกุสโต้ก็เช่นกันมันต่างกันในแง่ของกรณีนะแต่ถ้ามีอีก สี่ถึงห้า ใบผมคิดว่าเราเนี่ยต้องพัฒนาจริงๆละ ทำไมคุณถึงไม่ชอบลงโทษนักเตะนะแล้วตอนคุณเป็นนักเตะเนี่ยเคยโดนลงโทษบ้างไหมนะมาเรสกาบอกว่าไม่เลยเพราะผมเนี่ยมีลูกถึงสี่คนนะและพวกเขาเนี่ยเวลาทำอะไรผิดผมจะไม่ลงโทษนะจะพยายามสอนให้เขารู้ว่าควรทำอะไรผมก็มองนักเตะแบบนั้นเหมือนกันผมอยากจะช่วยให้เขาเข้าใจไม่ใช่ลงโทษนี่คือแนวทางของผมมันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ผมไม่รู้แต่ผมมองแบบนี้และผมชอบทำแบบนี้ แล้วทีมสตาฟโค้ชเนี่ยกำลังทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาใบแดงเหล่านี้นะมาเรสกาบอกว่าอีกครั้งเลยนะใบแดงของกุสโตเราเลี่ยงได้ใบแดงของโชเปโดเราก็เลี่ยงได้ทั้งหมดมันเลี่ยงได้หมดนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยใบแดงบางใบนะอย่างของเทรเวอร์ชาโลบาแล้วก็ในเกมที่เจอกับไบรตันนะครับผมอาจจะพูดได้ว่าปล่อยให้เขายิงไปก็ได้แต่บางครั้งเนี่ยมันต้องตัดสินใจเสี้ยววินาทีนะเช่นเดียวกับเกมกับแมนยูมันไม่ง่ายเลยแต่ใบแดงล่าสุดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดเพราะเกมมันจบไปแล้วตั้งศูนย์สามนะครับผมนั้นนักเตะเนี่ยตะโกนใส่กันและเราก็ไม่อยากเสียประตูมันเป็นการแสดงถึงความกระหายต่อการต่อสู้เช่นกัน ผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะที่คุณเคยพูดว่าอยากจะเห็นลิสเจมเนี่ยก้าวมาเป็นผู้นำที่มากขึ้นและตอนนี้เนี่ยคุณคิดว่าเขาเนี่ยพัฒนาแค่ไหนนะมาเลเซียบอกว่าแน่นอนดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่ผมก็หวังว่าตัวผมเองจะดีขึ้นเมื่อจากปีที่แล้วด้วยเหมือนกันเราเนี่ยทุกคนพยายามพัฒนานะและริสเนี่ยก็พัฒนาด้วยเยอะมากๆเช่นกันแล้วเราก็มีผู้เล่นหลายคนที่ทำในแง่ดีนะครับผมทำในแง่นี้ได้ดีเลยเราเนี่ยมีความสุขมากกับริสเจมนะ อะไรคือปัจจัยสำคัญในเกมของ อาแจ็กซ์ ครั้งนี้ในมุมมองของเทคนิคนะมาเลเซียบอกว่าอย่างที่ผมพูดไปแล้ว พวกเขาเนี่ยเป็นสโมสรที่ไม่ว่าจะอยู่ในอดีตหรือปัจจุบันพวกเขาพยายามเล่นฟุตบอลในแนวทางของตัวเองมันเป็นเกมที่ยากแน่นอนนะพวกเขาเนี่ยเคยคว้าแชมป์รายการนี้มาก่อนและอยากจะพิสูจน์ตัวเองทั้งนักเตะและก็โค้ชทั้งสโมสรด้วยนะพวกเขาเนี่ยเชื่อว่านะครับผมมาเพื่อเราจะชนะเราเราเนี่ยพยายามทำแบบเดียวกันด้วยนะ กลับไปที่การโทษแบนนะมีระบบปรับเงินไหมตอนที่โดนใบแดงนะมาเรสกาบอกว่ามันเป็นระบบภายในห้องแต่งตัวนะนักเตะก็จัดการกันเองในเรื่องของค่าปรับพวกนี้ไป คุณคิดว่าโจชัวอาจิมฟงเนี่ยยังต้องพัฒนาอีกไหมนะก่อนที่จะเป็นตัวจริงประจำทีมมาเรสกาบอกว่าเรามีความสุขกับฟอร์มของอาจิมพงมากๆนะไม่ใช่แค่ตอนนี้แต่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วแหละแต่เหมือนกับนักเตะทุกคนยังมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกเยอะนะโดยเฉพาะเมื่ออายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปียังมีอีกหลากหลายนะครับผมอีกเรื่องมากมายที่จะต้องเรียนรู้นะ แบบนี้เนี่ยทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นมันไม่ต้องเซ็นเซนเตอร์แบ็กเพิ่มในซัมเมอร์นี้หรือเปล่านะมาเรสกาบอกว่า ฝั่งของอาจิมฟงเนี่ยอยู่ตรงนั้นเสมอนะเรารู้สึกมั่นใจเมื่อมีเขาและเราก็มีความสุขกับฟอร์มของเขาด้วย นักข่าวถามว่าถ้าคุณเนี่ยต้องการผู้เล่นอย่างโทซินอยู่ไหมนะเพราะว่าเขาได้เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดเพื่อช่วยทีมในบรรยากาศของทีมด้วยเหมือนกันมาเรสกาบอกว่าถึงแม้ว่าโทซินเนี่ยยังถือว่ายังหนุ่มนะแต่เมื่อกระเทียบผู้เล่นคนอื่นนะในเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเขาคือผู้นำตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาถึงนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องดีตอนนี้เนี่ยเรามีผู้เล่นหลายคนที่มีภาวะผู้นำแบบเขาและกำลังพยายามหาคนอื่นมาช่วยในเรื่องของการควบคุมบรรยากาศในห้องแต่งตัวเพิ่มเติมซึ่งเราเนี่ยก็พอใจกับสิ่งนี้มากๆนะ ทิ้งท้ายนะครับผมนักข่าวถามว่าการก้าวขึ้นมาเล่นในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันเป็นยังไงนะมาเรสกาบอกว่าโอ้โหมันเป็นรายการที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะคุณเนี่ยจะได้เจอกับสโมสรระดับสุดยอดนะเกมแรกกับบาเยิร์นเนี่ยเราแพ้นะซึ่งแน่นอนไม่ว่าเราเนี่ยไม่พอใจกับผลลัพธ์นะครับผมแต่เราเนี่ยพยายามเล่นเต็มที่ตลอด เก้าสิบห้า นาทีนะแบบไม่กลัวคู่แข่งซึ่งบาเยิร์นเนี่ยเป็นทีมที่ตลอด หกถึงเจ็ด ปีเนี่ยผ่านเข้ารอบรองนะหรือไม่ก็รอบชิงเสมอเราเนี่ยรู้ว่ามันยากนะเกมกับเบนฟิก้าเราพยายามเล่นในแนวทางที่ดีที่สุดเพื่อจะชนะแต่เมื่อคุณเนี่ยเจอทีมระดับท็อปแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นเบนฟิก้าหรืออาแจ็กซ์ในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้เสมอหลังจากเกมในวันพรุ่งนี้นะและเป็นแบบเดียวกันหลังจากที่สิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายด้วยเหมือนกัน อ่ะสรุปนะสรุปก็คือ ฮาโต้พร้อมลงเอนโซใกล้กลับมาแล้วแล้วก็ดีแลบก็ใกล้มากๆที่จะกลับมาแล้วด้วยเช่นกันเอนโซเนี่ยต้องลุ้นฟิตนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเจอทีมไหนในฝั่งของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยยากหมดยากหมดอยู่แล้วนะแล้วก็ชื่นชมความเป็นผู้นำของริสเจมแล้วก็โทซินด้วยนะแล้วอาชิมโพก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็น่าจะมีบทบาทสำคัญในเกมนี้ด้วยในซีซั่นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมส่วนกองหน้าเนี่ยต้องไปรอดูกันว่าจะเป็นไทริกจอร์จหรือว่าจะเป็นมาร์กิลที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาเนี่ยจบไปแล้วนะแต่มีของอีกคนนึงนะครับผมที่พูดนะหลังจากที่มาเรสกาเจอหลังจากที่มาเรสกาพูดจบไปแล้วใน press con นะครับผมก็เป็นโทซินนะมาให้สัมภาษณ์นะครับผมมีการพูดถึงนะรุ่นน้องนะครับผมนะพูดถึงตัวเองก่อนแล้วกันฝั่งของโทซินเนี่ยบอกว่า มันเป็นสถิติที่น่าสนใจนะแต่ผมเนี่ยก็มีความสุขที่ได้เป็นนักเตะยี่อายุยี่สิบแปดคนแรกที่ได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้ โทซินนะครับผมบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่อายุมากที่สุดในทีมก็จริงนะแต่ผมไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเตะที่แก่เพราะว่าทีมเราเนี่ยอายุน้อยนะครับผมและตราบใดที่ผู้เล่นในระดับเนี่ยเราพวกเราเล่นในระดับสูงและทำผลงานได้ดีเนี่ยผมไม่คิดว่าอายุจะมีผลอะไรตราบใดที่คุณทุ่มเทให้กับสโมสรและรักษามาตรฐานการเล่นไว้ได้นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะผมเนี่ยยังมีเส้นทางอีกยาวไกลในวงการฟุตบอลผมคิดว่าอายุยี่สิบแปดนี่แหละคือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเริ่มผลักดันตัวเองและก็สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะ ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามนะครับผมถามถึงนะโชชัวอาจิมปงนะครับผมนะฝั่งของโทซินเนี่ยบอกว่าทุกครั้งที่ผมรู้นะว่าอาจิมปงจะได้ลงสนามผมเนี่ยพยายามช่วยเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกวันเนี่ยผมจะคอยดูแลเขาให้แน่ใจว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าตอนที่ผมอายุเท่าเขาเนี่ยผมก็มีรุ่นพี่อย่างแวงซองกอมปานีนะครับผมคอยทำแบบเดียวกันให้กับผมผมคิดว่ามันสำคัญมากนะที่จะมีใครสักคนที่อายุมากกว่านะครับผมอยู่ข้างๆเพื่อคอยสนับสนุนในทุกทางที่เขาจะทำได้ ทุกคนเนี่ยคงเห็นคุณภาพของอาจิมพงเป็นที่เรียบร้อยนะโดยเฉพาะเวลาที่เขาเนี่ยพาบอลขึ้นหน้าเขาโดดเด่นที่สุดสำหรับผมนะเขาเก่งที่สุดในเรื่องนั้นเลยสิ่งที่เราต้องการต้องทำเนี่ยคือการรักษานะครับผมแล้วก็การทำงานอย่างหนักแล้วก็ความมั่นใจแบบนี้ต่อไปและเมื่อเวลาผ่านไปเขาจะกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับนะครับผมทีมเราแน่นอนนะเอออ่ะก็ มีความเป็นรุ่นพี่นั่นแหละเนาะแล้วก็เป็นคล้ายๆเป็น senior ในทีมที่คอยช่วยแบบคอยดูแลน้องๆอะไรประมาณอย่างนี้แต่ฟอร์มก็ก็ต้องเสถียรมากกว่านี้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับโทซินนะครับผมฟอร์มวันไหนเล่นดีมันก็เล่นดีวันไหนที่มึงแกว่งมันก็โคตรแกว่งเลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าคืนนี้เนี่ยจะได้ลงเล่นในเกมที่เจอกับ อาแจ็กซ์ หรือเปล่านะครับ โอเคจากบทสัมภาษณ์ผ่านไปนะทีนี้ไปพูดถึง line up กันหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่อ่ะโอ้ยกดผิดโอเคเชลซีนะครับผมที่จะลงเจอกับ อาแจ็กซ์ ในคืนวันนี้นะครับผมเอาจริงๆว่า อาแจ็กซ์ เนี่ย เอาจริงๆที่เห็นชัดๆเลยอ่ะที่รู้จักอยู่คนเดียวเลยก็คือมีวาเวคอสคนเดียวที่เป็นกองหน้านะครับผมแล้วก็ เออคนอื่นเนี่ยโอ้โหไม่คุ้นชื่อเลยว่ะจะมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับผมแล้วก็ฝั่งของเชลซีนะอ่ะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมแผนเก่งนะโกเนี่ยจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะแบ็กซ้ายเป็นมาร์โกคูเรย่าแล้วก็จะเป็นบาเดชิลชาโลบานะครับผมแล้วก็แบ็กขวาเป็นริสเจมนะแล้วก็เป็นไกเซโดกับลาเวียเป็นกองกลางตัวรับนะครับผมแล้วก็จะเป็นกานาโชปีกซ้ายแล้วก็เนโต้ปีกขวานะครับผมแล้วก็เอนโซเป็นกลางรุกหน้าเป้าเป็นชูอัลเปโด ไอ้เหี้ยโคตรมั่วเลยเอาจริงๆถูกป่ะ เออ ผมคิดว่าอาจจะเป็นยอร์เกนเซนฮาโต้น่าจะได้ลงเผื่ออาจจะเป็นโทซินกับโฟฟาน่าด้วยซ้ำไปแล้วอาจจะเป็นกูสโต้มึงเล่นไปเลยทั้งเกมน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะว่ากูสโต้เนี่ยโดนแบนไปด้วยใช่ป่ะ ทีนี้ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นลาเวียลงเล่นหรือเปล่านะไกเซโดเนี่ย ถ้าผมคิดว่าพักได้ก็อาจจะพักมั้งพักไปก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ รอดูกันว่าจะเป็นเอนโซหรือเปล่าที่ผ่านความฟิตกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นบูนานอตเต้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ผมว่าปีกซ้ายก็อาจจะเป็นกิทเทนอ่าให้โอกาสกิทเทนก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะดูว่าเป็นเนโต้หรือเป็นเอเซเบลผมว่าอาจจะเป็นเอเซเบลก็ได้เพราะว่า เออในเกมที่ชนะฟอเรสมาก็ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับผมและหน้าเป้าก็อาจจะเป็นเนี่ยแหละได้หมดเลยนะเปโดเนโต้ไทลิกจอร์ดมาร์กิวผมว่าเป็นไปได้หมดเลยทั้งสามคนนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันละกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะลงในแบบตัวจริงหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะทีนี้ไปพูดถึงสถิติกันหน่อยแล้วกันนะครับผมในเกมที่เชลซีจะเจอกับ อาแจ็กซ์ นะเชลซีนะครับผมอยู่ในอันดับห้าในตารางพรีเมียร์ลีกนะส่วน อาแจ็กซ์ นะครับผมอยู่อันดับที่สี่นะครับผมใน เอเดฟิเชียนลีกนะครับผมลีกดัชนะ ทั้งหมดที่เคยเจอกันมาเนี่ยเจอกันไม่ถึง ห้า นัดด้วยซ้ำนะครับผมเอาเป็นแมตช์อย่างเป็นทางการนะเชลซีเนี่ยเจอกับอาแจ็กซ์มาทั้งหมด สอง ครั้งนะครับผมย้อนกลับไปนู่นเลยในปี สองพันสิบเก้า นะครับผมตอนนู้นที่ริสเจมเนี่ยลงมาอยู่ไหนวะ ไม่เอ้ยเอาไม่ได้เอามาฮะ แป๊บนึงนะ โอเค ย้อนกลับไปตอนนู้นเลยเนาะที่ สองพันสิบเก้า นะครับผมที่เป็นริสเจมริสเจมลงมานะเฮ้ยเอาเฮียหายไปไหนวะ อ่ะไม่เป็นไรก็ย้อนกลับไปตอนนู้นเลยนะครับผม สองพันสิบเก้า นะตอนนั้นเนี่ยเชลซีนะครับผมก็ชนะไปหนึ่งนะแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับผมเป็นเสมอ สี่สี่ นะแล้วก็ชนะที่บ้านอาแจ็กซ์นะครับผมคือโยนฮับอารีนานะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็จังหวะนั้นก็มีริสเจมยิงได้ด้วยนะ ผลงานของทั้งสองทีมนะล่าสุดนะเชลซีเนี่ยชนะนะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์มาสามประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็ในฝั่งของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเชลซีเนี่ยชนะเบนฟิก้ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะส่วนอาแจ็กซ์นะครับผมแพ้มาทั้งหมดเลยนะทุกรายการนะครับผมแพ้อาเซตอักมามาในนัดล่าสุดศูนย์ประตูต่อสองนะแล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดก็แพ้มักเซยมาสี่ประตูต่อศูนย์ด้วยเหมือนกันเอาจริงๆไม่ใช่ฟอร์มที่ดีของอาแจ็กซ์เท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าอยากจะ ทำผลงานที่ดีกว่านี้คิดว่าผลงานก็อาจจะต้องแบบความเสถียรในการเก็บชัยชนะก็ต้องมามากกว่านี้ด้วยเหมือนกันแต่ก็อยู่ในช่วงที่มันเปลี่ยนถ่ายจริงๆนะอาแจ็กซ์นะครับผมแล้วก็ ส่วนอื่นเป็นยังไงนะครับผมคาดเดาสกอร์กันหน่อยนะฝั่งของออปต้าเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยมีโอกาสชนะนะครับผม เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ฮูสกอร์กับอิฟนิ่งซันดาร์เนี่ยบอกว่าเชลซีจะชนะทั้งคู่ฮูสกอร์เนี่ยบอกว่าเชลซีจะชนะสามประตูต่อศูนย์นะส่วนอิฟนิ่งซันดาร์บอกว่าเชลซีจะชนะสองประตูต่อศูนย์ด้วยเหมือนกันเออก็ ผมคิดว่าฟอร์มแกว่งขนาดนี้แล้วบวกกับเชลซีมีความมั่นใจต่อเนื่องมาคิดว่ายังไงก็น่าจะชนะได้ถ้ามันไม่จัดแผนที่มันแบบโอ้โหแบบ เออจนมันแบบงงไปหมดถ้ามันไม่ประมาทจนเกินไปอะไรประมาณนี้ผมคิดว่ามาเลสกาน่าจะอยากจะชนะในแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วน่าจะอยากผ่านเข้ารอบลึกๆไปด้วยนะครับผมคิดว่ายังไงเราน่าจะชนะแหละอาจจะชนะเนี่ยสองศูนย์ สองหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าคืนนี้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับผมย้ำนะวันนี้แข่งตอนเวลาตีสองนะครับผมวันนี้ก็ดูได้เลยพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าผลงานจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในไลฟ์หลังเกมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะขอโทษที่ติดๆขัดๆนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าผลงานคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไปกับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ